โอ้โห <laughs> ค่ะทุกคน เปียกหมดแล้ว ขนาดใส่ชุดทหาร <laughs> ชุดกันฝนนะคะทุกคน เต็มยศเลยวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนเช้ามาจ้ะ โอ้ ลม ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน เบิ่งอ้าย ฉีดน้ำทำความสะอาดท่อควัน ท่อส่งควันเนาะค่ะ นู่นค่ะ วันนี้แดดดีดีจ้ะ ก็เลยล้างทำความสะอาดก่อนจะทาสีนะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคน มองเห็นทะเลนิดหน่อย ภูเขาก็เห็นนิดหน่อยค่ะทุกคน ฝั่งโน้นด้วย หมอกจ้ะ หมอกหลายหลายค่ะทุกคน อ้ายทาสีแล้ว นางเพิ่งเลิกจากการทำงานนะคะ ทาสีได้ครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ค่ะ หมอกค่ะทุกคน อ้ายทาสีบ้าน ทาสีเสา เอาคือนี่ฮะ ชิมนี่เนาะ นะจ๊ะ ให้ค่ะทุกคนนะให้เบิ่งวิวรอบๆ วันนี้หมอกจ้า หมอก มองไม่เห็นทะเลเลยค่ะ หมอก หมอกเต็มไปหมดเลย
นี่ค่ะแต่ละวันของนางนะคะทุกคน ทำไปค่ะทุกคน เลิกจากงานที่ทำประจำเนาะ แล้วก็กลับมาบ้านก็มาช่วยสามีทาสีบ้านต่อเติมบ้านนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ยุ่งๆจักหน่อยนะคะ ก็มีเวลาว่างค่อยได้ไปเก็บผักนะคะ แล้วก็มื้อนี้นางก็เลิกงานแล้วก็มาซอยอ้ายทาสีบ้านจ้า สองตายายซอยกันทำมาหากินค่ะทุกคน <laughs> ทาสีบ้านแล้วก็อีกหลายอย่างเลยจ้ะที่จะต้องทำแต่ละวันนะคะ อันนี้ก็จะบอกว่างานทาสีเสาตรงนี้เนาะจ้ะ ท่อ ท่อส่งควันนี่ จะบอกว่าพากันทาอยู่สามรอบจ้ะ สามรอบ ตอนแรกทารอบ รอบแรกแล้ว โอเค รอบสอง อันก็ต้องไปให้ให้มันดูดีเนาะค่ะเนาะ รอบสามยังบ่พออีกจ้า อันอ้ายไปเบิ่ง มันสิเป็นแบบรอยแตกร้าวนิดเดียว นิดนิดเดียวเองนะคะทุกคน อ้ายก็ต้องไปซ่อมไปแก้อยู่นั่นล่ะค่ะทุกคน ทุกอย่างจะต้อง perfect จะต้องดี แบบโอ้นางว่าแบบจุดเล็กๆเองนะ มองด้วยแบบถ้าน้องมองแบบผิวเผินจะมองบ่เห็นจุดที่มันรอยมันแตกนะคะทุกคน รอยคือรอยมันร้าวของสีแค่นั้นเองนะจ๊ะ นั่นแหละ โอ้ จะบอกว่าแก้อยู่สามรอบค่ะทุกคน ทาอยู่สามรอบสี่รอบพู้นละมั้ง ไปต่อเติมไปแต้มให้มันบ่ให้มีรอยแตกแค่นั้นล่ะจ้ะ โอ้นะคะทุกคน อ้ายนี่ละเอียดอีหลีจ้ะ ต้องคอยคือแบบต้องให้มันดูดีที่สุด <laughs> ประมาณนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าอีกแล้วก็อีกจักหน่อยเดี๋ยวพวกนั้นก็ต้องเอาเอานั่งร้านตรงนี้ออกนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะมารื้อออกให้ อันนี้ก็จะไปทาอีกตรงใหม่นะจ๊ะ อันนี้ อันนี้ย้ำรอบสองซื่อเด้อจ้า ตรงที่มือที่นางไปซอยอ้าย มื้อแรกอ้ายทาคนเดียวเนาะจ้ะ อ้ายทาคนเดียวรอบมื้อแรก มื้อที่สองนางค่อยได้ซอยอ้ายเฮ็ดเนาะนะคะทุกคน แต่ละวันอยู่ไปจ้า ใช้ชีวิตไปแต่ละมื้อ เลิกงานมาแล้วก็ เอ่อ เลิกจากงานหลักก็มางาน เข้างานบ้านเนาะจ้ะเนาะ งานบ้านแล้วก็ต้องมาเข้างานก่อสร้างจ้ะทุกคน ถ้าอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอง อันใดบ่ต้องจ้าง เอ่อ ช่างเนาะค่ะเนาะ แค่ลืม เอ่อ ช่างแต่ละคนก็ราคาแตกต่างตามอายุนะคะ แตกต่างตามอายุ บางคนก็จะบอกว่างานช่าง ช่างสีนี่นางบ่รู้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพวกนางบ่ได้จ้างจ้ะ แล้วก็แต่ว่างานช่างไม้นี่ค่ะทุกคน อาชีพนี่ได้เงินหลายอีหลีจ้ะ แต่ละวันนี่ของเจ้าบางคนนี่วันละสองร้อยกว่าพู้นเดะจ้ะทุกคน สองร้อยกว่าแบบว่าโอ้ย สองร้อยปอนด์นะ สองร้อยกว่าปอนด์ เกือบสามร้อยปอนด์เอาไป อันสามสี่สิบสอง เกือบมื้อละพันกว่าเนาะจ้ะเนาะ อัน อันบัดทีนี้ตีใส่สี่สิบบาทเนาะจ้ะ เว้าแล้วเว้าง่ายง่ายตีใส่สี่สิบบาท อันเกือบสามร้อย บางคน อ่า เด็กน้อยกว่าก็ร้อยกว่าแล้วไปแล้วจ้ะ เกือบสองร้อยไปแล้ว โอ้ย งานช่างไม้นี่เงินดีอีหลีค่ะทุกคน ผู้ใดมีแฟนเป็นช่างไม้นี่ได้เงินเดือน ได้เงินดีอีหลี รับจ้างเฮ็ดงานแต่ละมื้อเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาคิดเป็นวัน จากแปดโมงเช้าถึงสี่โมงแลง คือบ้านเราเลยเนาะจ้ะ แต่เขาก็จะมีพักเบรกตอนเที่ยงของเขานั่นแหละ แต่ว่าข้าวน้ำเราบ่ต้องไปเฮ็ดสู่เขาเจ้ากินน่ะนะ แต่ว่าชากาแฟให้เจ้าเสิร์ฟเอาเอง เพราะว่านางก็ต้องไปเฮ็ดงานเนาะ แต่ละวันอ้ายก็ทำงานออฟฟิศแหน่ แล่นขึ้นแล่นลงอยู่ในบ้านนี่แหน่เนาะจ้ะ ไปช่วยเขาเจ้า อั่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อั่น บนห้องใต้หลังคานะจ๊ะทุกคน นั่นล่ะค่ะทุกคน งานเวียกงานแต่ละมื้อพู้น คุณชาย บ่คักจ้ะบ่คัก
อืมท่านั่งค่ะทุกคน
ต้องไปแบบว่า
นั่งอยู่บนหลังคาทาสีบ้านจ้า
ขึ้นนั่งเทิงบนหลังคาจนหลังคาทะลุ <laughs> เว้ามาแล้วก็อยากหัวค่ะทุกคน หลังคาจนร้าวแหมจ้ะ อ้ายขึ้นไปนั่ง ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะว่าจั่งใดก็สิได้รื้อหลังคาตรงนี้ออกอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ทาไปจ้ะทุกคน อันนี้ บัดทีนี้ แต่ว่าเงิน เงินช่าง แต่ว่าจองกันเป็น พวกนางจองกันเป็นปีเลยเดะจ้ะ ช่างเฮ็ดบ้านนี่จ้ะทุกคน เพราะอยู่นี่ขาดช่างเดะนางว่านี่ งานหลายหลายจ้ะ งานช่างนี่ แต่ว่า อั่น อั่น จอง พวกนางจองช่างคนนี้นี่ข้ามปีเลย เพราะว่าเพิ่นยากเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดหลายหม้องจ้ะ อันนี้บางมื้อใดเพิ่นก็ได้ปลีกตัวมาเฮ็ดให้ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เฮ็ดยาวต่อต่อไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้พวกนางฟ้าวทาสีไปก่อน เพราะว่าสิให้เขา เขาสิรื้อนั่งร้านออกยามนั้น แล้วก็เขาก็จะเอาไป อั่น จุดที่จำเป็นนะคะทุกคน อันนี้นางก็เป็นนอนทาเอาจ้ะทุกคน เพราะว่ามันทาบ่ได้ มัน อันนี้เขาใส่นั่งร้านเตรียมเพื่อที่จะ อ่า ใส่หลังคาใหม่นะคะ นางพาไปเบิ่งอ้ายจ้ะ
แอบส่องอ้ายค่ะทุกคน
โอ้ย พู้น
พูน
นอนทาคือกันค่ะทุกคนตรงนี้ก็ปลอดโปร่งและอากาศเข้าเย็นสบา
นอนท่าฮัลโหล <laughs> Very good, thank you.
ยในบ้านจ้ะช่วงนี้
Yes.
บ่ต้องมีแอร์ยากเลย <laughs> แต่มันช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่นะคะทุกคน หนาวอยู่ มันไคอยู่มื้อนี้บรรยากาศดี ฝ กับภาวนาบ่ให้ฝนตกนะคะทุกคน เพราะว่า นางก็ย้านฝนตกอยู่ เพราะว่า เอ่อ บางจุดก็บ่ได้ปิดช่องลมไว้เนาะจ้ะเนาะ ลมก็เข้าฝนก็สิเข้าในบ้านได้ นั่นล่ะค่ะทุกคน ชีวิตนางแต่ละวัน ผู้ใดจะบอกว่า อันนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะทุกคน เอาบ้านมาให้เบิ่งซื่อเนาะจ้ะเนาะ ว่าพวกนางช่วงนี้เฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้นะจ้ะ อั่น จะบอกว่าผู้ใดมีช่างเป็น ผู้ใดมีแฟนเป็นช่างนะคะทุกคน ได้เงินดีอีหลีจ้ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ